ประชาชาวไทย แต่ทูลชาติไว้ดวงใจมันในเสรี เราเป็นไทยรวมใจสมานไมตรี
พี่น้องครับ เรื่อง ทาริสนี่ไม่น่าแปลกใจ ขณะนี้ อาวุธสำคัญของฝ่ายระบอบทักษิณ คือการ ใช้กฎหมาย อ้างว่าใช้กฎหมายมาข่มขู่ ให้พวกเราเนี่ยกลัวเกรง เห็นไหมครับ ขณะจะไปจับคุณสาธิต ก็ต้อง ถือ เอ็ม สิบหก กันไปใส่เกราะกันไปยกกันไปยี่สิบกว่าตัว โจรหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันกำลังพยายามใช้อำนาจ ไปจับอาจารย์สมบัติ ก็หิ้ว เอ็ม สิบหก ไปอีกก็รู้ว่าอาจารย์เขาสอนอยู่นี่ด้ากำลังสอนอยู่ แม่งหิ้ว เอ็ม สิบหก ไปรอจะไปยิงลูกศิษย์เขาหรือไงวะ อันตอนนี้เป็นการเอากฎหมายมาใช้เพื่อแสดง อำนาจ ข่มขู่ให้ชาวบ้านล้านถิ่นกลัวเกรง เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อหาที่มันใช้เนี่ย พี่น้องดูตัวอย่างอันนี้ เมื่อวันซืนเนี่ย ช่วงแรกนะพี่น้องประมาณเก้าธันวาเนี่ยไอ้ทาริสมันตาเหลือกมากว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ มันก็ประกาศเลยจะจับจะอายัดทรัพย์ ประกาศไปก่อนเลย แต่พอไปขอหมายจับจากศาล ก็ไม่ได้ จะจับผมก็ไม่ได้จะจับอาจารย์สมบัติก็ไม่ได้ ในที่สุด คราวนี้ ยกสุดท้าย มันก็ใช้วิธีนี้ ก็ใช้วิธีว่า คุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยอยู่ใต้อำนาจ วิอาญาอยู่ใต้อำนาจควบคุมของกระบวนการยุติธรรมแล้ว มันก็เอาสำนวน มาส่งให้อัยการบอกนายสาธิตและพวก ไอ้พวกทั้งหลายเนี่ยมีอยู่ห้าสิบสามคน ซึ่งห้าสิบสามคนเนี่ยมันเคยไปขอหมายจากศาลแล้วไม่ได้ มันก็เลยมาขอให้อัยการช่วย ช่วยเอาสำนวนสาธิตนี่ไปฟ้อง แล้วก็พ่วงไอ้ห้าสิบสามตัวนี้ไปด้วย ทั้งห้าสิบสามคนนี่มันยังไม่ได้สอบเลย ยังไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลย ที่เข้าไปสู่สำนวนสอบสวน เป็นเรื่องมันเขียนเขียนมันเองทั้งนั้น ทีนี้ พอ ขึ้นศาล ก็ไปบอกว่าข้าแต่ศาลขอฟ้อง นายสาธิตและพวก พวกเหล่านี้ก็มีสมบัติมีอาจารย์สมบัติอาจารย์กิติศักดิ์อาจารย์เจิมศักดิ์ อาจารย์เสรีแล้วก็แกนนำอื่นๆ คุณสาธิตก็พ่วงเข้าไป ศาลเนี่ยโดยหลักแล้วเมื่ออัยการฟ้อง เขาก็จะออกหมายจับให้เพราะถือว่าอัยการเนี่ย ได้ตรวจสำนวนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็โอเคออกหมายจับให้ ตอนนี้ชิบหายดีครับคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันซืนเนี่ย ดันเอาตำรวจไปจับอาจารย์สมบัติ แล้วก็ไปขอแต่ศาล บอกว่าขอฝากขังหน่อยยังสอบสวนไม่เสร็จศาลท่านก็บอกเฮ้ย ก็มึงบอกว่ามึงสอบเสร็จแล้วแล้วให้อัยการมาฟ้อง แล้วมีอะไรจะมาสอบต่ออีก อัยการ คุณฟ้องอาจารย์สมบัติแล้วคำฟ้องอยู่ไหน หลักฐานอยู่ไหนคำฟ้องอยู่ไหน ทำไมทำกันอย่างนี้ อัยการทำไมให้ตำรวจยืมมืออย่างนี้ คำฟ้องเหล่านี้ตำรวจเขียนให้อัยการหรือเปล่าเนี่ย ทำไมอัยการไม่ตรวจไม่สอบ นี่ เจอเข้าไปอย่างนี้ ต้องรีบไปปั่น คำฟ้องยื่นต่อศาลตอน สิบเจ็ดนาฬิกา เนี่ยพี่น้อง แล้วเนี่ย ถ้าไปจับใครก็ต่อไปนี้ก็จะปั่นฟ้องยื่นต่อศาลยื่นต่อศาลจะเป็นคำฟ้องประเภทปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันหมดเลยรับรอง เหมือนกันหมดเลย แล้วเสร็จแล้วเชื่อนะครับ พอจะสืบพยานจริงๆเดี๋ยวขอแก้ฟ้องมีเวลาละ ค่อยระบุว่าสมบัติทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเป็นการกลั่นแกล้งเป็นการปลุกระดมตรงไหนเอาเจิมศักดิ์ทำมานั้นนั้น จะไปเพิ่มเติมทีหลัง ให้มันพอเหมาะกับความผิดของแต่ละคนแต่ตอนนี้เหมาไปก่อน นี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ฤทธิ์ ไอ้เฮียฤทธิ์ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง จะสอบสวนเขาจะขอหมายจับเขาศาลไม่ให้ ก็แอบมุดมายืมมืออัยการ จนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันหมดความเชื่อถือไปทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่มันทำ แล้วมาวันนี้ จะไปตั้งข้อหา คุณสุรชัยเขาซะอีก เฮ้ยมึงเป็นใครวะ ไอ้ฤทธิ์ สอรส เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉิน มีหน้าที่จัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินมีการปะทะกันมีการวางเพลิงมีการยกกำลังเข้ามา เกิดความไม่สงบ แค่นั้นหน้าที่มึงอยู่แค่นั้นมึงมายุ่งอะไรกับประธานวุฒิสภาไอ้ชิบหาย เกี่ยวอะไรกับมึง มันเกี่ยวอะไรกับมึง ก็วุฒิสภาเขามีฐานะตามรัฐธรรมนูญ เป็นผู้แทนปวงชนอยู่ด้วย เวลาประชุมรัฐสภาเนี่ย รองประธานวุฒิเป็นรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่งสวก็นั่งร่วมกับสส เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านเมืองเกิดปัญหา นายก ถูกถอดถอน บ้านเมืองไม่มีรัฐบาลแล้วไม่มีนายกแล้ว มันไปไม่ได้ วุฒิสภาเขาต้องประชุมกันว่าจะทำยังไง ถ้าไม่ประชุมสิพวกเราจะด่าวุฒิสภาว่าพวกมึงกินเงินเดือนมาทำเหี้ยอะไรวะ แต่เขาทำหน้าที่ของเขา เราก็ชื่นชม แล้วก็รอดูว่าเออท่านจะทำได้ไหมยังไง มีข้อจำกัดยังไงโอเคก็เห็นใจอยู่ก็รอฟังอยู่ แล้วไอ้เหี้ยฤทธิ์มึงมีอะไรมึงมายื่นออกหมายเรียกเขาว่ากบฏไอ้ชิบหาย อ้อ อะไร มึงเป็นใครวะ เป็นข้าราชการแค่อธิบดี มีอำนาจหน้าที่เฉพาะเรื่องเกิดสถานการณ์ไม่สงบ มีโจรมียกขบวนมีความรุนแรงหน้าที่มึงอยู่ตรงนั้น แล้วมีสิทธิ์อะไรโผล่มาใช้กฎหมายแบบนี้มึงมีอำนาจตรงไหน แล้วเรื่องอะไรมาบอกว่า ประธานวุฒิสภากระทำการอาระคายเคืองเบื้องยุคลบาท มึงเป็นในหลวงเหรอว่าไอ้ฤทธิ์ไอ้ชิบหาย ฮะ ว่าอะไร ก็ในเมื่อบ้านเมืองมีปัญหา นายกไม่มี แล้วบ้านเมืองนี้เนี่ยนายกมันต้องออกมาจากสภา สภาไม่อยู่วุฒิสภาเขาก็จะประชุม บอกเออมีทางออกมีการเทียบเคียงมีการใช้อำนาจอะไรได้บ้างไหม ถ้าเขาหาเจอแล้วมีเหตุผล ว่าจำเป็นต้องมีรัฐบาล แล้วเขาตั้งตั้งนายกเองได้เมื่อไหร่เขาก็ต้องกราบบังคมทูล อธิบายให้ในหลวงท่านเห็นทราบ ถ้าในหลวงท่านบอกเออโดยกฎหมายทำได้ ท่านก็ลงนาม โดยประธานวุฒิสภาเป็นคนเป็นคนสนองพระบรมราชโองการ จะดีจะถูกจะชั่วจะผิดนายสุรชัยเป็นคนรับผิดชอบ ท่านเป็นเพียงปกพระบารมีให้บ้านเมืองมันร่มเย็นเท่านั้นแล้วมึงเสือกได้ไงเฮียฤทธิ์มึง ไอ้บ้า เหลือเกินในชิบหายเนี่ย เหลือเกินจริงๆครับ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไม่รู้หน้ารู้ที่ ไม่รู้จักบ้านรู้จักเมือง ไอ้นี่มัน มันหมารับใช้แปลงตัวเป็นคนหรือเปล่าวะ อันพี่น้อง นะครับก็ขอชี้นะครับว่า กฎหมาย กำลังถูก ทาริศและพวกเนี่ยบิดเบือนอย่างถึงขีด อย่าไปกลัวมัน แล้วมันเนี่ยจะต้องรับคดีอีกเยอะ ผมนี่ฟ้องแม่งไว้หนึ่งคดีแล้วเจอกูหน่อย ข้อที่สอง ข้อที่สอง วันนี้ก็อยากจะมาย้ำเช่นเดียวกับทุกครั้งนะครับ ที่ผ่านมาสองครั้งพี่น้องครับ ยังไม่เป็นที่เข้าใจกันถ่องแท้แล้วก็ยังมีเสียงแว่วมาตลอด ว่า พรรคชาติไทย ก็มีมาบอกส่งเสียงมา บ้านเมืองเสียหายพอแล้วกปปส หยุดเถอะ นั่น ว่าอย่างนั้น ที่เป็นหนังสือพิมพ์เป็นคอลัมนิสต์หลายฉบับ ก็บอกว่า กองทัพอย่าลงมานะ นี่เป็นความขัดแย้งทางการเมือง อย่ายุ่งอย่าลงมา พอรองสุรชัยว่าที่ประธานจะกราบทูลแก้ปัญหาบ้านเมือง โดยนายกเฉพาะกิจ ก็บอกว่าอย่ายึงอย่าดึงในหลวงลงมานี่เป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องความแตกแยก นี่นะพี่น้องครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องยืนให้ถนัดให้ชัดกันอีกทีนะครับพี่น้อง ว่า ระบอบทักษิณเนี่ย คือโจร ครองเมือง ที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตย เลือกตั้ง เป็นเสมือนเสื้อ แต่เลือกมาแล้วพี่น้อง มันจะได้เทพเจ้าก็ได้ได้ซาตานก็ได้ได้คนก็ได้ได้เหี้ยก็ได้ ระบอบทักษิณ เอาความโลภ ความโกรธ ความหลง มาเป็น มาอัดฉีดเข้าไปในบ้านในเมืองเรา คะแนนข้างมากที่เขาได้มาที่อยู่ในหีบนั่นน่ะ เสียงที่อยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่เรื่องว่า เออจะไปปฏิรูปเกษตรกรรม ให้ข้าวไทยเนี่ยสู้กับเวียดนามกับเขมรกับพม่าอินเดียได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องของส่วนรวม มันเป็นเรื่องบอกว่าเอาไหม ตันละหมื่นสอง ผู้ใช้แรงงานเหรอครับขั้นต่ำสามร้อย อ้าวนั่นมีลูกเหรอ เอาแท็บเล็ตไหม อ้าวนั่นเพิ่งทำงานตั้งตัวเอารถคันแรกไหม เอาไหมล่ะ แล้วเป็นไง ทุกวันในชิปหายไหม รถคันแรกนี่เป็นยังไง ไอ้ความโลภเนี่ยมันพาบ้านเมืองไปได้ไหม เศรษฐกิจข้าวเนี่ยชิบหายไปแล้วพี่น้อง ชาวนาแปดแสนกับครอบครัวเนี่ย รัฐยังค้างหนี้เขาอยู่ อีกสี่เดือน ข้าวจะออก เป็นสองสามล้านครอบครัว ขณะนี้ต้นทุนข้าวแซงราคาตลาดไปแล้ว ชิบหายแน่ๆนี่ละความโลภ ทักษิณทำให้คนไม่คิดถึงส่วนรวม คิดแต่เองว่าตัวเองจะได้อะไร ทุกวันนี้ ผมเจออาจารย์ชวินลีนบรรจงอาจารย์เศรษฐศาสตร์ พี่ รับรองเลย เศรษฐกิจชิบหายก่อนการเมือง นี่คือคำรับรองของอาจารย์เศรษฐศาสตร์ ข้าวของชาวนาเคยเป็นเงิน แล้วก็เป็นเม็ดเงินวิ่งอยู่ตามต่างจังหวัดหมุนหลายรอบ